สวัสดีครับ ผมนะครับคณิตครูSupK วันนี้นะครับจะมาแนะนำคอร์สสมาคมนะครับน้องๆสำหรับน้องที่สนใจที่จะสอบสมาคมนะครับคอร์สครูSupK เพิ่งสอนสดสดร้อนๆ นั่นก็คือคอร์สติวสมาคมนะครับศิษย์ครูSupK ปีล่าสุดนะครับได้ที่ 1 สมาคมนะครับ และเราก็ได้ที่ 1มาสมาคมมาหลายปีติดกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะ 2 ปีล่าสุด ด้วยหลักสูตรนี้ช่วยน้องเก่งขึ้นได้นะครับ และนอกเหนือจากเอาไปใช้ในการสอบสมาคมแล้วเนี่ยยังสามารถใช้ในการสอบเข้าม.1 โรงเรียนดัง โรงเรียน gifted ได้ด้วย ใครที่สนใจนะครับรีบสมัครนะครับ เดือนกันยานี้มีลด 10%นะครับ สมัครได้เลยนะครับ ติดต่อมาที่ Line @ นะ SupK SUPK ครับอ่ะลองดูได้เลยนะครับ มีทั้งนะครับตะลุยโจทย์สมการโจทย์ปัญหานะครับ รวบรวมทั้งข้อสอบสมาคมเก่า และก็มีการเก็งข้อสอบด้วยนะนั่นไม่พอครับยังมีเทคนิคความน่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับ เกินหลักสูตรหน่อยๆ แต่ออกสมาคมบ่อยมากนะครับ หาเรียนนะยากมากต้องเรียนที่ครูSupKด้วยนะครับหรมครนนะครับ เรื่องพื้นฐานเรื่อง basic แต่ไม่ basic เลย เพราะว่าเป็นหรมครนแบบยากนะครับ รวมกันเป็นเล่มๆเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งเรื่องของแบบรูป รวมแล้วเนี่ยจุกๆ 5 เล่ม 5 เล่มนะครับ เรียนเนี่ยประมาณ 20 ครั้งเลยนะครับนั้นสมัครได้เลยแล้วเรียนได้เลยนะครับ สนใจสมัครได้เลยนะครับ กับคณิตครูSupKนะครับ พี่เป็นอดีตตัวแทนคณิตศาสตร์โอลิมปิกนะครับ แต่สอนเข้าใจง่าย สอนเข้มข้น มีเทคนิคเยอะนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการสอบแข่งขันได้จริงนะครับ สวัสดีครับ